I'm begging, begging you.
ก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ RACHAN ผู้ชนะสิบทิศนะครับเป็นเรื่องอยู่ในเว็บสามแปดแปดโกนั่นเอง วันนี้ก็สวัสดีวันเสาร์ด้วยแล้วกันนะครับเป็นวันเด็กด้วยนะวันนี้ ก็เป็นการมาเล่นในส่วนของกำไรรายวันรอบแรกนะครับวันนี้ก็มีทุนเข้ามาที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ซึ่งวันนี้เล่นทุนไม่เยอะอยากจะลองปั้นดูนะครับแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันจะขึ้นมาได้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดู เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าเราไม่สามารถรู้ได้นะครับว่ามันจะบวกหรือว่ามันจะลบนะครับสิ่งที่ทำได้ที่สุดคือพยายาม มีสติแล้วก็ พยุงวิธีการเล่นเนี่ยให้มันตลอดรอดฝั่งแค่นั้นเอง เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ อือหืออ่ะเขาเปิดมาสองนะครับก็สรุปว่าเป็นกลับมาเป็นอ่า player นะครับหรือว่าปิงปองนั่นแหละ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ซึ่งตอนเนี้ยสังเกตนะครับมันจะมีน้ำเงินเนี่ยลากเกินสามนะก็คือเป็นสี่ ดังนั้นเนี่ยต้องระวังต้องดูสกอร์สกอร์โดยรวมด้วยนะครับว่าตอนเนี้ยทิศทางอยู่ตอนไหน อ่ะยังอยู่ช่วงต้นเกมเข้าหากลางเกมอยู่นะ อ่ะโอเค ก็เนี่ย banker สิบเอ็ด player สิบห้า แล้วก็มีเสมอสามนะครับห้องนี้นะ ต้องดูนะครับเพราะว่าเวลาเล่นเนี่ยเราจะได้แบบว่าคำนวณถูกนะฮะ อ่ะมาลุ้นมาดูนะฮะว่าไม้นี้จะเป็นยังไง โอ้โหหน้าแปดมา โอเครอด คู่มายังไงยังไง โอ้โหโดนแน่เลยผมว่า เรียบร้อยนี่ไง โอ้โหอุตส่าห์ได้คู่นะครับอุตส่าห์ได้คู่แต่ดีว่าคู่เนี่ยมาตัดช่วยไว้ก็ เท่ากับว่าลบไปประมาณครึ่งนึงนั่นแหละแต่ก็เสียดายนะอุตส่าห์คู่มาไงประเด็นเนี่ย แต่คู่มาแต่จังหวะหัวเรือเรามันไม่มาไง เสียดายเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็ไปต่อนะ แต่ถ้าดูตามลายแล้วผมว่าน่าจะเป็นปิงปองเนี่ยแหละ เดี๋ยวลองตามปิงปองดูแล้วกันมา อ่ะโอ้ยทบไม่ติดนะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับทบไม่ติด สี่กับคิวอ่ะ เท่าไหร่สี่ เราสามเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วไหม เพิ่มไหม โอเค อ่ะรอดตัวไปนะฮะช็อตนี้รอดตัวไป เกือบนะฮะเกือบหลับแต่กลับมาได้อีกแล้วนะครับเป็นจังหวะที่ เสียวๆนะ ตราบใดที่แต้มเราต่ำในเวลาจั่วเนี่ยมันจั่วมักจะไม่ค่อยขึ้นนะครับ อ่ะไปกันต่อไม้นี่อัดหน่อย ผมว่าน่าจะกลับมาได้นะต้องรอดูนะครับ แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเพราะว่าบางทีเนี่ย เวลาจังหวะมันสวิงหรือว่ามันแปรปรวนเนี่ยมันไวนะมันเกิดขึ้นไวมากนะครับบางทีเราเราก็แทบจะไม่รู้ตัวเลยคือเล่นแบบโดนต่อเนื่องเนี่ย ต้องระวังนะครับ จังหวะไหนเราเว้นได้เราก็เว้นนะ ไม่จำเป็นต้องลงทุกไม้ก็ได้อย่างที่บอกไปนะครับ ค่อยๆเล่นไปพยายามใจเย็นๆ โอ้โหเอาละ อุ้ยเดี๋ยว โอเคดูผิดนะตัวเราเนี่ยลงลงฝั่ง player นะแต่เราไปไปตกใจตัวเลขตัวเอง โอ้โหเบอร์ไปหมดแล้วนะครับไปลุ้น banker ซะงั้น ซึ่งเราลง player นะ อ่ะตอนเนี้ยเริ่มเบลอละ อ่ะไปต่อนะ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับอัดหน่อย เอากำไรนะครับซึ่งทุนตอนนี้ยังอยู่เท่าเดิมนะ แต่ให้พูด พูดตรงๆอ่ะไม้เนี่ยผมมองว่าผมอัดก็จริง แต่ว่าถ้าพูดถึงความเป็นไปได้นะครับผมมองว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ไม้นี้นะ ไม่ถึงกับแบบมั่นใจเท่าไหร่โอ้โหเปิดมาก็หน้าแปดมาเลยฮะ ไม่นะ ไม่นะโอเครอด เท่าไหร่โอเคห้าโก้ง โอเคอ่าได้เลย โอ้โหลุ้นจนได้นะครับอ่ะสรุปว่าไม้นี่เป็นของเรานะครับยังได้อยู่นะ ยังรอดอยู่ตอนนี้กำไรเท่าไหร่ ดูรอดูกำไรนะครับ กำไรกำไร เราก็มาที่ พันเจ็ดร้อย นะตีไป พันเจ็ดร้อย นี่แหละ อ่ะเงินก็ยังไม่ขึ้นเลย น่าอยู่ประมาณ สองพัน อ่ะ สองพันหกร้อย อุ้ยกำไรเกือบพันหนึ่งเลยนะกำไรประมาณเก้าร้อยนะครับ อ่ะก็ไปกันต่อนะ ซึ่งตอนนี้ปิงปองมาจริงๆแล้วเนี่ยสามไม้ผมว่า น่าจะตามต่อ ลองดูนะครับลองดู อ่ะ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าพยายามค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป เรามาหาเป็นกำไรรายวันเนี่ย ถ้าถึงจุดที่มันรู้สึกว่าโอเคเราหนีได้เนี่ยเราก็ควรที่จะหนีนะครับ พยายามอย่าไปแช่นานอันนี้จำไว้เลยว่า ถ้ามีกำไรนะวงเล็บนะถ้ากำไรแล้วเนี่ยอย่าไปแช่นาน อ่ะมันคนละเรื่องนะหมายถึงว่านั่งปั้นเนี่ยควรจะขึ้นมาอาจจะใช้เวลาหน่อยแต่พอเป็นกำไรแล้วเราเนี่ยแช่เนี่ยโอกาสโดนเนี่ยมีแน่ๆสี่นะครับโค้งไป โอเคอ่ะยังได้อยู่นะตอนนี้โห ทำเป็นเล่นไปนะฮะ ลากอยู่นะปิงปองตอนนี้ลากมาทั้งหมดสี่ไม้แล้วนะครับ คือผมเนี่ยจะเดินตามปิงปองเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะตัดเองให้มันตัดของมันเองไม่ต้องไปไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ ไม่ต้องไปวิเคราะห์ให้มันซับซ้อนด้วยเล่นตามไลน์ไป อ่ะ ถ้าห้องแล้วก็บวกกับจังหวะที่มันเป็นใจเนี่ยยังไงก็รอดนะครับ หนึ่งเลยเนี่ยเดินเนี่ยต้องรู้ทิศทางด้วยว่าโอกาสความเป็นไปได้เนี่ยมันมากน้อยขนาดไหนคือคำว่าไปเล่นปิงปองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไปเล่นในห้องไหนก็ได้นะไอ้คำว่าเดินปิงปองเหมือนจะง่ายแต่ว่าเราไป มันต้องไปฟิกกับการเลือกห้องด้วยนะครับอย่างเวลาที่ผมเล่นอยู่เวลานี้ใครเล่นเวลาเนี่ยจะรู้เลยว่าห้องโดยรวมเนี่ยจะเป็นมังกรนะซึ่งอันตรายมาก โอ้โหเสมอจะได้อยู่แล้ว เราจะได้อยู่แล้วนะครับมาเสมออีก ดังนั้นเนี่ยเวลาเลือกห้องเนี่ยมันเลยสำคัญนะครับ ถ้าห้องจังหวะไม่ได้เนี่ยผมไม่ทำคลิปเลยนะ ผมไม่เล่นเลย ซึ่งผมก็จะปล่อยผ่านไปเลย แล้วผมก็จะเข้ามาดูใหม่ว่าโอเค ห้องมันน่าเล่นหรือเปล่า พอน่าเล่นเราค่อยเข้ามาเล่นนะครับ อันนี้คือวิธีของผมนะ เพราะบางทีเพื่อนๆดูว่าโอเค มันเหมือนจะง่ายนะ เข้ามาก็เล่นแต่ปิงปองเล่นแต่ปิงปอง แต่จริงๆเนี่ยมันไปมันไปยากช่วงเลือกห้องไง อย่างที่บอกว่าเทคนิคนี้มันไม่สามารถเอาไปเล่นกับห้องไหนก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องพยายามเลือกห้องให้มันได้ด้วย มันถึงจะ balance กันไง ไม่งั้นเนี่ยโดนนะ บอกเลยนะครับ อันตราย อ่ะ มาลุ้นมาดูไม้นี้กันหน่อยนะครับ K กับ สี่ สี่ มา อุ้ยโอเค เก้าเลย พอเก้านะครับไม้นี้ อู้ตอนนี้ปิงปองลากมาทั้งหมด ห้าไม้ ห้าไม้แล้วนะครับ ก็จะตามไปเรื่อยๆนะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับว่าจะให้มันตัดเอง มันอยากตัดให้มันตัดไปเลย ไม่เป็นไร แต่เราจะเดินตามมันไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ค่อยๆเล่นกันไป จริงๆไม้นี่แอบหวั่นเหมือนกันนะ สอง สี่ ห้า อย่างที่บอกนะครับ โอกาสตัดในจังหวะไม้ที่ห้าจะมี อ่ะ มันมีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มันมีอยู่ สองกับสองมา เราสองเขาอ่ะ เขาก็สองนะครับ มา เพิ่มแต้มหน่อย โอ้โห ไม่เพิ่ม โดนไม่โดน โอ้ย รอดนะครับ โอ้โห จังหวะนี้จังหวะโบบามากนะ ตอนแรกคิดในใจนะครับ ไม่โดนก็คือเสมอ มีแค่นั้นเลย แต่ไม่คิดว่าจะได้นะครับ แต่โชคยังเข้าข้างเราอยู่นะ ไปดึงก้าวมาซะงั้นเลย อ่ะ โอเคนะครับ ไปกันต่อ มาเริ่มมา จังหวะกำลังได้เลยนะ สอง สี่ หก ตอนนี้ปิงปองลากมาหกไม้นะครับ ซึ่งหกไม้ถือว่าถือว่าโอเคนะ แล้วก็ถือว่าแบบจังหวะ ใครเล่นจังหวะนี้น่าจะน่าจะพอได้แบบ ได้กำไรอยู่นะ ใครเล่นห้องนี้เวลานี้อยู่นะครับ จังหวะนี้น่าน่าจะโอเคเลย ถือว่าสวยนะครับ โอ้โห โดนไหม เรียบร้อยเลย ทำไมไม่ก้าวให้หน่อยนะฮะ ถือว่าโดนนะครับไม้นี้ ตอนนี้กำไรเราก็ถือว่าโอเคนะ กำไรเราอยู่ที่ประมาณ พันสาม พันสี่ อ่ะ กำไรตอนนี้นะ ถือว่าเยอะนะครับ อ่ะ ผมว่าไม้เนี่ย มีโอกาสนะ ลองดูหน่อยไหมล่ะ อ่ะ เอากำไรอัดหมดเลยนะ กำไรที่มีทั้งหมดเนี่ยอัดเข้าไปหมดเลย กำไรอยู่ประมาณ พันสาม เนี่ย พันสาม เกือบเกือบ พันสี่ นะครับ ผมอัดเอาหมดเลยนะ ซึ่งผมมองว่าไม้เนี่ย น่าจะนะฮะ น่าจะเป็น อ่า น่าจะเป็นแบงเกอร์หรือว่าสีแดงนี่แหละ จริงๆหรือเปล่า โอ้ลุ้นก่อน ห้า บล็อกไหมอุ้ยไม่บล็อกแต่ว่าเจ็ดอ่ะสวยโค้ง โอเคครับโอเค อ่ะโอเคครับกลับกลับมาได้ โอ้โหจังหวะแบบว่ารอจังหวะอะไรแบบนี้แหละที่จะแบบรอเพื่อนหนีเลยคือต่อให้เราโดนเนี่ยเรายังอยู่ที่ทุนนะ เป็นจังหวะแบบ สะใจนะพูดตรงว่าสะใจ รอจังหวะนี้เลยนะครับตอนนี้กำไรอยู่ที่ โอ้เยอะนะอ่ะเดี๋ยวลองเอาเศษเล่นอีกสักไม้นึงแล้วกันมา เบาๆนะ ถ้าไม้ที่โดนก็พอเลยนะครับ ก็จะเท่ากับว่ากำไรเราอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย ประมาณนี้ เพราะว่าเราเข้ามาที่ทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซึ่งตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ สี่พัน ก็แสดงว่ากำไรอยู่ประมาณ สองพันสามร้อย ถ้าโดนไม้นี้นะแต่ถ้าได้ก็สวยเลยนะครับ โอ้โหเหลือแต้มเดียว โอ้โหเรียบร้อยนี่ไงไม่น่าพูดเลย <laughs> อ่ะโดนเลยนะครับสรุปว่าอ่ะไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกนะว่าเรากันไว้แล้ว เบ็ดเสร็จวันนี้นะฮะได้ค่าข้าวค่ากาแฟนะครับทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย ก็ถือว่าเกินเป้านะ ถือว่าเกินคาดมากๆเลยแหละอ่ะถือว่าวันนี้ภารกิจรอบแรกเนี่ยสำเร็จนะครับ ก็เจอกันอีกทีอาจจะเป็น challenge นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามในส่วนของช่องสำรองด้วยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่างๆนะมันจะมีสองช่องนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผม